หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้อัดด้วยตัว Comica เป็นไมค์ Condenser ของยี่ห้อ Comica นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ตัวไฟ สี่สิบแปด โวลต์ Phantom Power นะครับ และตอนนี้สภาพบรรยากาศภายในห้องผมน่าจะทำให้เงียบที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาผมอัดเนี่ย ผมจะใช้ตัวพัดลมในการระบายความร้อน ในการเปิดให้ผมไม่ร้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงที่ได้หลังจากที่ผมเปิดพัดลมแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยที่คลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวกับตัวระหว่างนะ รีวิวระหว่างตัวไมค์ Condenser และก็ Dynamic ไมค์ ว่าเสียงที่ได้สองเสียงเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน เผื่อใครที่ยังไม่เคยใช้และกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อไมค์ Condenser ดี หรือซื้อไมค์ Dynamic ดี เพื่อที่จะมาทำคอนเทนต์นั่งพูดนั่งคุย หรืออยากจะให้เสียงที่พูดออกมานั้นดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดพัดลมกันนะครับ โอเค เปิดพัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมใช้เป็นตัว โอ บี เอส ในการอัดในครั้งนี้นะครับ อันนี้ผมเปิดพัดลมแล้วนะ จะเห็นได้ว่าผมใช้เป็นตัว Streamlabs โอ บี เอส นะครับ แต่เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Streamlabs Desktop ธรรมดานะครับ ต่อกับตัว เอ เท Mini ตัว เอ เท Mini นะครับ ตัวนี้นี่จะเห็นเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ในการต่อแล้วก็ในการสวิตช์สวิตช์ไมค์ต่างๆ กลับมาดูในส่วนของคลิปนี้นะครับ ผมจะไม่เพิ่มเติมเสียงปรับแต่งเสียงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ YouTube ด้วยนะครับว่ามันบูสต์เสียงอะไรยังไงบ้างนะครับ คราวนี้เรามาดูตัว interface ของผมกันบ้างนะครับ M Audio ซึ่งตัวนี้ก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมได้คริปโตมาเยอะพอสมควร ผมอาจจะเปลี่ยนมันเป็นตัวหลักหมื่นก็ได้ เพราะว่าผมไปฟังมาเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าพวกพวกอุปกรณ์พวกนี้ถ้าราคาหลักหมื่นเนี่ยมันจะทำให้เสียงดีขึ้น <laughs> เชื่อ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 การตลาด เชื่อการตลาดซะงั้นนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ ผมจะเร่งตัว volume เสียงไปที่ เก้านาฬิกาของตัว M Audio นะครับ ส่วนตัวช่องที่สองเนี่ยผมไม่ได้เร่งเพราะว่าไม่ได้ใช้งาน ถัดมาก็คือตัวไฟ Phantom ตรงนี้นะครับ ก็จะเปิด ให้ดูนะ นี่ครับ จะเป็นนี้ ก็จะต้องเปิดด้วย เพราะว่าเป็นไมค์ Condenser นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกับไมค์ Dynamic ดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ ส่วนถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นตัวมอนิเตอร์เสียงครับ ถ้าสมมติว่าเราบิดมาทางซ้ายตรง ยู เอส บี เนี่ย ก็จะได้ยินเสียงจากเครื่องคอมพิวเตอร์ อย่างเช่นเราต่อเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ย เราเปิดเพลงจากโปรแกรมอะไรก็ตาม YouTube เราจะได้ยินเสียงครับ แต่ถ้าสมมติเมื่อไรที่เราบิดมาเป็นเป็น Direct ปึ๊บ ก็จะได้ยินเสียงจากไมค์ตัว Condenser ที่เราต่อเข้ามากับตรง เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวนี้ แต่ถ้าสมมติเราหมุนมาตรงกลาง ปุ๊บ เราหมุนมาตรงกลาง มันก็จะได้ยินทั้งสองอย่างเลยนะครับ ก็ลองเลือกเลือกระดับดูว่าเราจะฟังจากไมค์ฟังเสียงจากไมค์หรือ ฟังเสียงจากคอมพิวเตอร์เลือกเอานะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว ยู เอส บี แล้วก็ Direct ต่อมาครับเป็นตัวหูฟัง ก็อันนี้ก็คือจะเป็น gain gain ไมค์หูฟังแหละ ขึ้นอยู่กับเสียงนะครับ ซึ่งเป็น M, M Audio ตัวนี้นะครับ และ M Audio เนี่ยก็จะมีตัวพอร์ตเสียบหูฟัง เป็นพอร์ตใหญ่ จึงต้องซื้อไอ้ตัวพวกนี้มา มา connect เสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค สมมุติผม คีย์บอร์ด เรารักกัน อยู่ จะเห็นได้ว่าตั้งใกล้มากนะครับ คือแทบจะติดชนไมค์กันเลยนะครับ ก็ลองฟังเสียงดูนะครับ เวลาเราอาจจะมีการ stream เกม ตอนนี้ผมปิดเสียงพัดลมแล้วนะ แล้วก็อีกนิดนึงก็คือผมใช้เป็นคอมเพรสเซอร์ด้วยนะ คอมเพรสเซอร์ตัวนี้จาก Streamlabs เองนะครับ ตัวนี้ ตั้งค่าแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มัน peak นะครับ เวลาพูดมันจะได้ไม่ peak โอเค เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดู เสียงจากไมค์ Dynamic กันดูบ้างว่า เสียงที่ได้จากไมค์ Dynamic นั้นเป็นยังไงนะครับ โอเค โอเค คราวนี้เรามาต่อกันที่ไมค์ Dynamic กันบ้างนะครับ ไมค์ Dynamic จะได้ยินเสียง แบบนี้เบามาก เพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะมี ส่วนเกี่ยวข้องกับตัว interface ด้วยนะครับ ซึ่ง interface ตัวนี้ เขาบอกว่ามีภาคปีใหม่มาให้ด้วยนะครับ แต่ผมก็ดันไปใกล้จะสิบแล้ว เสียงก็ยังเบาอยู่ นะครับ แต่ถ้าสมมุติเมื่อไหร่ที่เราหมุนจนสิบครบสิบนะเงียบๆก่อน บิดไปจนสุดนะ หนึ่ง สอง มันจะเกิด noise เกิดขึ้นครับ แต่สัญญาณที่ได้ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเสียง มันก็จะมาเต็มขึ้น คราวนี้ ผมจะลองเปิดพัดลมดู เปิดพัดลมนะครับ อ๋อ แล้วผมลืมบอกไปว่าผมจะพยายามให้พูดให้มันอยู่ประมาณนี้ให้มากที่สุด หนึ่งฝ่ามือให้มากที่สุดนะครับ กลับมาครับมาดูกัน เราก็บิดสุดแล้ว เสียงมันก็ได้มาแล้ว แต่น้อยกระจายเลย อุตส่าห์ซื้อไมค์ Dynamic มายังมีเสียงน้อยอีกเนาะ ผมก็ใช้ตัวนี้ครับ เป็นตัว Titan เป็นรุ่น FetHead ge Boost ไมค์มันจะมีทั้ง Boost ไมค์แล้วก็ Pre ไมค์แต่ผมเลือกซื้อ Boost ไมค์มาเพราะมันสะดวก เดี๋ยวไว้ค่อยมาคุยกันเรื่องของทำไมผมถึงเลือกซื้อ Boost ไมค์มากกว่า Pre ไมค์แล้วกันนะครับ แต่คลิปนี้คือมารีวิวตัว Condenser กับตัวเสียงไมค์ Dynamic เนาะอ่ะโอเค คราวนี้จะเห็นได้ว่าเสียงมันรบกวนมาก เดี๋ยวผมจะสลับนะครับ เป็นเจ้าตัวนี้เสียบเข้าไป แล้วมาดูกันซิว่าเสียงที่ได้เป็นยังไงนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมเสียบเจ้าตัว Boost ไมค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ากับตัว Audio Technica สองศูนย์สี่ศูนย์ ของผมนะครับ แล้วก็ต่อสายเชื่อมเข้ามาที่ตัว Interface หลังจากที่เราเสียบเจ้าตัว Boost ไมค์แล้วเนี่ย เราจำเป็นจะต้องให้ไฟเลี้ยงกับเขาด้วยนะครับ เขาต้องการไฟเลี้ยง นั่นคือไฟ phantom นะครับ เราก็ต้องกดปุ่มเปิด และตอนนี้ผมเปิดพัดลมอยู่ ถ้าสมมติผมปิดพัดลมนะ ลองดูนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมปิดพัดลมดูแล้วนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ไมค์ Boost ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ราคาเทียบเท่ากับไมค์เลย <laughs> ครับ ก็ไว้เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนหรือยังไงเนี่ย ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนตัว interface ทีเดียวเลย ก็ให้ราคามันโดดขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อที่จะลองดูว่าเสียงที่ได้มันเป็นยังไง มันดีกว่าอุปกรณ์ราคาต่ำกว่าหมื่นไหม อย่างที่เขาว่ากันจริงหรือเปล่า เอาละ ตอนนี้ผมหมุนไปที่เจ็ดเนาะ ปิดพัดลม เสียงที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ ตัว Dynamic ต่อ Booster แล้วก็เปิด Phantom แล้วก็เร่งเสียงไปที่เลขเจ็ดอ่ะ ตอนนี้เป็นเลขหกนะครับ เลขหกเลขเจ็ดเป็นต่างกันเยอะไหมอ่ะ เลขห้าแล้วกัน เลขห้า เลขห้าเป็นยังไงบ้าง เลขห้าจะดูไม่ถึงนะ ตัวเกณฑ์มันไม่ถึงเนาะ อ่า ดู ดูตรงนี้เนาะ เลขห้าจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พูดปกตินะ ต่อไปเป็นเลขหกนะครับ เลขหก เลขหกเป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกเสียงมันน่าจะขึ้นมานะ โอเค ต่อมาเลขเจ็ดนะครับ กลับมาระดับเดิม ก็จะมาแตะๆส้มๆนะครับ ก็ขอพูดอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทิ้งท้ายนะ ผมจะลองเจ้าตัวใหม่ตัวนี้ดูว่า มาเทียบกับรุ่นพี่ข้ามขั้นกันไปเลยว่าเสียงที่ได้นั้นจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ เป็นตัวไมค์ JJC นะ ตัวนี้สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ มันจะสู้รุ่นพี่กับมันได้หรือเปล่านะครับ สู้บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มได้หรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวไมค์ตัวนี้กันดู หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้แล้วกัน อ๋อ เราดันนี้ไม่ได้นี่ อ่ะโอเคนะ ได้ละ มาดูกันนะครับ ต่อเรียบร้อยเสียงปรับไมค์ JJC ตัวนี้ครับ ต่อสายเข้ากับตัว ATEM Mini นะครับ แล้วก็เปิด on ซะนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวช่องสัญญาณเนาะอ่าก็เปิดให้ดูเลยนะว่าช่องสัญญาณที่ได้เป็นยังไงครับตัวนี้ แล้วก็นี่ผมก็ถอดตัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ออกเรียบร้อยนะครับ ใช้เป็นใช้การรับเสียงจากตัว ATEM Mini เลยปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังดั่งใจนะฮะ คิดสิ่งใดขอให้พยายามศึกษาตั้งใจ ความสำเร็จก็จะตามมาดั่งความตั้งใจของเรานั่นเองนะครับ ส่วนตัวผมนั้นตั้งใจบ้างตั้งใจไม่ตั้งใจบ้างก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ชีวิตมันก็ยังต้องดำเนินต่อไปนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยอ๋อยังไม่ได้ปิดเสียงพัดลมเลยนี่ นี่เปิดพัดลมมาตลอดเลยใช่ไหม เราต้องเชียร์สุดใจครับ ก็ลาไปแบบนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจกันสำหรับใครที่สนใจและคิดว่าซื้อไมค์ Dynamic ดี หรือไมค์ Condenser ดีก็ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองไปประกอบกันดูว่าเราจะซื้อไมค์ Condenser ดีในห้องเราเป็นยังไง ไมค์ Dynamic ดีในห้องเราเป็นยังไง ให้เสียงก็แตกต่างกันตามที่ทุกคนได้ยินจากคลิปนี้ไปนะครับ เรียบร้อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ ยินดีต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ไปดีกว่า